เฮ้ยทุกคน พอดีเราจอดแวะพัก ริมถนนริเวอร์อยู่ข้างทางที่รัฐไวโอมิงแล้วเราปรากฏว่าเห็นคนปั่นจักรยานมา เนี่ย เราอยากรู้มากเลยว่าเขามาจากที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะไปถามเขาดีกว่า เพราะเราเห็นอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะเห็นบ่อยมากเลย เออ เราสงสัยไงบางทีแบบเขาต้องการพิชิตอะไรหรือเปล่า Where you from? Where you from?
Pardon me?
Where you come from?
Today? Or no?
Yeah.
Today from Fort Bridger.
Where?
Fort Bridger.
Like where?
It's maybe...
Like what state? Like what state?
What state?
Yeah.
Here, Wyoming. This is about 30 miles east
So where are you heading to?
to Los Angeles.
Oh, I'm gonna go to Los Angeles too.
Okay, I can take you with me if you like.
So, like, how long does it take time to ride a bicycle like that?
Now I'm a month and a half on the way. I started in New York and going to Los Angeles and then back to New York.
Month and a half already?
Yeah, month and a half.
My name is Nick. I do a YouTube too. You know, my YouTube channel is Thainic Refractor. So yeah, I saw a lot of people doing something like that too.
Good.
Yeah, that's why. So I'm driving a truck.
Yeah. Where are you driving from?
So I'm heading to Los Angeles too.
From where?
Oh, I just got from Tennessee. Tennessee dropped the load in Colorado, and then heading to Utah, Salt Lake.
Okay.
And
You're losing your load.
the what?
You're losing the cargo.
Yeah, I know. I saw just a little bit.
Okay.
All right, nice to meet you.
Have a safe trip.
So, do you have like social medias that I can follow you or not?
No, I don't have.
What's your name?
Marcin.
March.
Marcin. Yeah, I'm from Poland.
So my name is Nick. Nice to meet you.
Where are you from?
I'm original from Thailand, but I live in Los Angeles.
Okay, I live in Poland.
So wait, let me take. Can I take a picture with you? All right, wait one second.
Sure, you can.
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคู่เขากันทุกคน Hi. Thank you. Thank you for doing that. Good luck. Okay, have a safe trip.
You too.
He said it's just for fun. He's just doing that for fun. He gonna ride from New York to Los Angeles, right? From East Coast to West, right?
And back. That.
And back.
And back.
Hey, how long will it take time?
3 months.
3 months. 3 เดือนทุกคน Good luck.
Bye.
3 เดือนทุกคน 3 เดือนเต็มเต็มๆเขาบอกเรามาว่า เออ เดี๋ยวเขาแบบจะปั่นจักรยานอ่ะ อย่างเงี้ย ไปกลับอ่ะ3 เดือน เราจะบอกอะไรให้นะ จริง ๆ แล้วอ่ะ นี่กะเห็นคนปั่นจักรยานอย่างเงี้ยหลายคนแล้ว เออ ตามถนนข้างทางอะไรเงี้ย แต่ไม่มีโอกาสได้แวะไง แต่พอดีเมื่อกี้มัน break time ไง ก็เลยลองแวะดูแบบ แล้วยังเห็นแบบอารมณ์แบบเออที่ไวโอมิงยังมี snow อยู่เนาะ เออแล้วก็เลยแวะกะแบบรอเขามาโดยเฉพาะเลยนะทุกคนเชื่อไหม แล้วเขาก็ปั่นมาจริง ๆ แล้วเขา nice มากเลยอ่ะ เราก็บอกว่าเออเนี่ยเรามี YouTube Channel นะ เราอยากถ่ายไปให้คนไทยอ่ะ เห็นว่าแบบ เฮ้ยมันมีอย่างเงี้ยในโลกอ่ะ คือจริง ๆ อ่ะ เชื่อไหม โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ เราเคยไปถ่ายภาพอ่ะ เมื่อก่อนเราเคยแบบ เป็นช่างภาพเมื่อก่อนเนาะเราก็เคยถ่ายภาพ พี่หมูกับพี่วันอ่ะ ที่เขาเป็นคนไทยเขาทำหนังสือด้วยนะ ปั่นรอบโลกอ่ะ เราเคยไปถ่ายภาพเขาที่งานที่เขาใหญ่เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว แล้วตอนนั้นยังเรียนอยู่ที่ปี 3อยู่มหาลัยเนาะเสร็จแล้วทีนี้ปรากฏว่า ตอนนั้นน่ะ พี่หมูกับพี่วันให้ลายเซ็นเราเราบอกว่าเราอยากเที่ยวลองท่องเที่ยวรอบโลกแบบพี่จังอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จะไปยังไงเริ่มต้นแบบไหนอะไรเงี้ยเชื่อไหมเขาเซ็นลายเซ็นให้เรามา แล้วก็ให้รูปเรามาสองใบ แล้วก็บอกว่าทำตามความฝันให้ได้นะนิกอย่าหยุดท้อ อย่าท้อต้องเดินตามความฝันให้ได้ แล้ววันหนึ่งอ่ะ คุณจะไปถึง เชื่อป่ะว่าเราเก็บอันนั้นอ่ะ ลายเซ็นเขาอ่ะ ไว้ในกระเป๋าเงินเราตลอดเลย ทุกวันนี้ยังมีเลยเออถ้าใครรู้จักพี่หมูกับพี่วันน่ะ ถ้าใครตามเรื่องเขาอ่ะจะรู้ว่าเขาเป็นคนไทยสองคนที่ปั่นจักรยานรอบโลกเลย แล้วเขามาติดอยู่อเมริกา2 ปีกว่าทุกคน นี่มาเจอคนนี้อีกอ่ะเขาชื่อมาร์ชเลยอะไรสักอย่างเขาให้เฟซบุ๊กเรามาด้วยเหรอเราจะไปติดตามเขากัน คือเรื่องราวของเขาน่าสนใจตรงที่แบบเขาปั่นแค่ความสนุกเฉยๆอ่ะ ปั่นมาจากนิวยอร์กเดือนครึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะไปลอสแอนเจลิส คือทุกคนจะรู้เขาคนจะรู้อยู่แล้วว่าฝั่ง East Coast อ่ะ ฝั่งตะวันออกสุดแล้วตะวันตกสุดเนาะก็คือจากนิวยอร์กไป LA อ่ะ3,000กว่าไมล์ รวมๆระยะทางก็ไม่ได้ใกล้เลยเกือบ6,000กิโลเนาะใช้เวลาปั่นไปกลับเขาบอกว่า3 เดือน เนี่ย เราเจอเขาระหว่างทาง ทุกคนดีใจมากเลยอะ่ะ นี่วันนี้ขับ double trailer มาด้วย เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองขับ double trailer เพราะว่าตัวเองไม่เป็นคนไปรับ load เองไง เพื่อนไปรับ load อยู่ที่โคโลราโดแล้วเราเป็นช่วงที่เราพักเบรกอยู่เรานอน แล้วเราเพิ่งได้ขับได้มาประมาณชั่วโมงกว่าเนาะเราเพิ่งเห็นเอ้าฉันขับ double trailer มาเหรออะไรเงี้ย จอดพัก เดี๋ยวจะไป drop load กันที่ยูทาห์ซอลเลกต่อทุกคนแล้วก็ กลับบ้านแล้วอาทิตย์เนี้ย หมดงานแล้วหยุดประมาณวันครึ่ง แล้วเดี๋ยวออกต่ออีกวันอังคาร นี่ทุกคน ดู feeling นี้เลย คือดีใจจังเลยอ่ะ ไปกัน เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเนาะ ขำขันก็ยังไงก็ฝากติดตามคุณมาร์ชนี่ด้วยเขาบอกว่าเขาเป็นคนฮอลแลนด์อะไรประมาณนี้แหละ เขา nice มากเลยดีใจจังเลย ไป ออกเดินทางกันต่อทุกคน จะบอกว่าไวโอมิงยังมีหิมะอยู่นะแรมๆนิดหน่อย ก็คือเส้นทางนี่แหละคราวที่แล้วที่เราผ่านเฉียดเข้ามา หิมะเริ่มบางลงแล้ว ไป เมื่อกี้คุณมาร์ชเขาก็จะไปที่ LA เหมือนกัน ดีใจจังเลยอ่ะ แล้วเจอกัน นี่ไงทุกคนเขาอยู่ที่นี่เห็นเขาป่ะเมื่อกี้ ผ่านคุณมาร์ชอีกแล้วอ่ะ <laughs> ดีใจจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่เป็นอีกหนึ่งความฝันนะ ถ้าวันหนึ่งแบบมีโอกาสอ่ะ เราจะปั่นจักรยานแบบเขาเหมือนกันเนี่ยที่ดูทะเบียน รถไวโอมิงออกไกลๆเป็นรูปม้าทุกคน จะบอกว่ารัฐไวโอมิงอ่ะ เอกลักษณ์เด่นของเขาอ่ะ คือ ภูเขาแบบนี้แหละสลับซับซ้อน แล้วก็ มีอุทยานแห่งชาติเป็นอุทยานแห่งชาติแรกของโลกก็คือ Yellowstone นั่นเอง เอกลักษณ์ของไวโอมิง แล้วเจอกัน Thainic Refractor บ๊ายบาย